อีซูซุ ดีแม็ค ปี สองพันห้า อาการคอมแอร์ไม่ทำงาน คอมแอร์ไม่ทำงาน แอร์ไม่เย็น มีแต่ลม เป่าออกจากช่องลมแอร์ธรรมดา ลมเย็นไม่มี อาการคอมแอร์ไม่ทำงาน เสียบ สายเกจ manifold เช็คดู แรงดันของน้ำยาแอร์ ด้าน low ศูนย์ พี เอส ไอ ด้าน high ศูนย์ พี เอส ไอ อาการนี้คือ น้ำยาแอร์ในระบบรั่ว พอน้ำยาแอร์ในระบบรั่ว ระบบมันจะสั่งตัดไม่ให้คอมแอร์ทำงาน เพื่อเป็นการ save save ระบบ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสาเหตุว่า จุดรั่วซึม ของน้ำยาแอร์รั่วออกจากจุดไหนของ Isuzu ดีแม็ค ปี สองพันห้า เห็นไหมครับ ได้ยินได้ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ เสียงรั่วออก เนี่ยครับจุดรั่ว นี่ดันออกตรงจุดนี้ครับ ตรงท่อใหญ่ของคอมเพรสเซอร์แอร์ ชัดเจนรั่วอย่างแรง เดือดปุ๊บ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  รั่วที่ หน้าแปลนท่อใหญ่ โอเค เคสนี้ก็จะ วันนี้จะเป็น O-ring รั่ว O-ring ก็จะเปลี่ยน O-ring ท่อใหญ่ท่อกลาง ท่อนี้ด้วย แล้วก็จะถอดตู้แอร์ล้างเช็ค เช็คสภาพตู้แอร์ด้วย โอเค เคสนี้ก็เจออาการครับ รั่วที่ ท่อใหญ่ ท่อแอร์สายใหญ่ ท่อแอร์สายใหญ่เข้าคอมเพรสเซอร์แอร์ นี่คือคอยล์เย็นของ Isuzu ดีแม็ค ปี สองพันห้า โอ้โห สภาพต้อง
ตัวนี้ก็
นี่คือ
น้องเขาก็ paste ตั้งแต่เป็น material เปล่าๆมาเป็นคอยจนขึ้นรูปแล้วก็เอามาหลอมกันอยู่ท้ายลายก็
อืม
คนหนึ่งก็เป่าแก๊สคนหนึ่งก็จิ้มลวด ใช้เครื่อง แปดสิบ ตันปั๊มขึ้นมา
นี่คือ O-ring ที่รั่ว O-ring แข็ง แข็งแล้ว เอาน้ำยาแอร์ไม่อยู่ O-ring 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 สายสายใหญ่ O-ring ผิวสายใหญ่ ลองเปลี่ยน O-ring หัว ท้าย ก็ล้างคอยเย็นสภาพที่ไม่เคย ไม่เคยดูแลรักษา นี่คือที่เรา ทุกครั้งที่สตาร์ทรถเปิดแอร์แล้วเราจะหายใจเอาพวก สิ่งสกปรกเหล่านี้เข้าไปนะครับ ก็จะชดเชยน้ำมันคอมเพรสเซอร์แอร์ เปลี่ยน O-ring สายเล็กด้วย สายเปลี่ยน O-ring สายกลางด้วย แล้วก็จะจะชดเชยน้ำมันคอมเพรสเซอร์แอร์ vacuum เติมยาแอร์ เรามาดู ว่าจะคืนความเย็นกลับมาที่เท่าไหร่นะครับ หลังจากแก้ไขจุดรั่วซึมแล้ว vacuum เติมยาแอร์ชดเชยน้ำมันคอม ทดสอบระบบ ทำความเย็นวัดจากช่องปล่องลมแอร์ได้ หกจุดสอง องศา อันนี้คืออุณหภูมิภายนอกรอบรถ หกจุดสอง องศาเซลเซียสแบบนี้สู้แดดได้สบายครับ ค่า superheat อยู่ตามค่ามาตรฐานโรงงาน ค่า subcool ระบายความร้อนได้ดีมากครับ เคสนี้ก็จบส่งงานได้ เย็น สู้แดด หน้าร้อนได้ปกติครับผม